โลกแห่งความฝัน เอ๊ะ ฮึ ไอ้เหี้ยเอ้ย ผู้เขียนการ์ตูนเรื่องนี้กล่าวว่าการอัปเดตสุดสัปดาห์ ในที่สุดฉันก็กลับมาจากภูเขามู่เหลียนแล้วก็ไม่เปลี่ยน ผู้เขียนผัดวันประกันพรุ่ง ควรกลืนเข็มเงินพัน ติ้งตอง การ์ตูนที่คุณติดตามได้รับการอัปเดตแล้ว เอ๊ะ อะ ในที่สุดก็มาอัปเดตสักทีนะ อ๋อ พระเอกเป็นนางเอกหมายเลข9หรอกเหรอ อยากส่งดาบให้คนเขียนบทจริงๆ พิธีกรฝึกพลังจิต คุณกำลังจะกลายเป็นสาวบ้านร้าง แต่ฉันติดหนี้การ์ตูนเยอะมากในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เมื่อตอนที่ฉันไปที่ภูเขามูดเหลียน แต่ฉันไม่ทัน ติดตามการ์ตูนไปพร้อมกันกี่เรื่องล่ะ เจ้าภาพ คุณจำได้ไหม ว่ามีสิ่งที่เรียกว่าศรัทธานอกเหนือจากความสามารถพิเศษ เอ๊ะ จะจำเหรอ 6 ปีที่ผ่านมา ฉันได้ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆในเมืองเหลียว และภูเขามู่เหลียง และได้รวบรวมคะแนนเสน่ห์ไว้จนใช้ไม่ได้ ค่าความเชื่อสามารถเก็บได้ในระดับหนึ่ง และจะไม่ผ่านเครื่องหมายขีดแรก เกิดอะไรขึ้นเหรอ มีเพียงคำอธิบายเดียว นั่นก็คือค่าความเชื่อใกล้เมืองเหลียวถูกรวบรวมโดย host ถ้าจะข้ามขีดแรกก็ต้องไปนอกเหลียวเฉิง เสี่ยวเซิน เจ้าเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นี่นะ ว่าเจ้าจะ up level หลังจากรวบรวมความศรัทธาในระดับหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการอัปเกรดล่ะ นี้เหรอ ฉันยังอยู่ในระบบหลัก และเมื่อการรวบรวมค่าความเชื่อทะลุขีดแรก ฉันจะอัปเกรดเป็นระบบกลาง หลังจากการอัปเกรดจะสร้างขวดของเหลวซ่อมแซมยีนระดับกลางก่อน เมื่อฉันพบ host ครั้งแรก solution การซ่อมแซมยีนหลักได้ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งทำให้ host จากสถานะอ่อนแอและป่วยเป็นปกติ และน้ำยาซ่อมแซมระดับกลางจะช่วยให้เจ้าบ้านมีร่างกายที่เหนือกว่าโดยที่ไม่ต้องเสริมค่าเสน่ห์ ว้าว ถ้าอย่างนั้นฉันจะมีสมรรถภาพทางกายเหมือนกับนายพลหยินไหม เพื่อให้ได้สมรรถภาพทางกายของนายพลหยิน อย่างน้อย host ต้องอัปเกรดฉันให้เป็นระดับสูงซะก่อน ต้องใช้ศรัทธามากแค่ไหนกัน ในการจะให้เจ้า level up ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องรวบรวมคะแนนศรัทธา100,000คะแนน นั่นคือเพื่อทำลายเครื่องหมายที่สอง มันยากเกินไป เอ๊ะ ร่างกายของแม่ทัพหยินแข็งแกร่งเพียงใดกันนะ โอ้พระเจ้า นอกจากน้ำยาซ่อมแซมยีนแล้ว คุณยังมีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆอีกหลังจากอัปเกรดหรือไม่ แน่นอน หลังจากการอัปเกรดเป็นระบบกลางแล้ว ฉันสามารถช่วย host ในการโอนสิ่งของเล็กๆน้อยๆบางอย่างได้นะ อะ ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูด คนโง่ มันคือการย้ายสิ่งเล็กๆไปข้างคุณทันที ยกเว้นของที่มีขนาดใหญ่เกินไปและมีชีวิต สิ่งของอย่างขวดยาและอาวุธนั้นสามารถเคลื่อนย้ายไปยัง host ได้ในทันที ของมันต้องมีสำหรับการเดินทางกลับบ้าน หลังจากนั้นอาหารอร่อยๆของป้ากับเชอจะส่งถึงปากฉันทันทีแหละ หิวแค่ไหนก็ต้องอดทนนะ <laughs> ยังดีที่ฉันจะพยายามรวบรวมคะแนนศรัทธา ให้มีของอร่อยๆตลอดเวลา ก็ตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะออกและเก็บศรัทธาต่อไป อาจิว อาจิวตื่นสิ อาจิว อ๋อ ป้าเรียกฉันต้องตื่นก่อนนะ เสี่ยวเซิน อย่าลืมแคสการ์ตูนที่อัปเดตให้ฉันแล้วก็ฉันจะกลับมาอ่านในภายหลัง เอ๊ะ อาจิว ตื่นแล้วเหรอ คุณป้ามีอะไรหรือเปล่าคะ มีจดหมายจากราชสำนัก เจอหญิงชราเขียนถึงเธอน่ะ หญิงชราเหรอ เอ๊ะ ต้องขอบคุณการคุ้มครองของหญิงชราและน้องชายของจุน ฉันสามารถอยู่ในเหลียวเฉิง และหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในหลัวฝูได้ ไม่คิดว่าหญิงชราจะคิดถึงฉันนะ อาจิว ข้าไม่ได้พบเจ้ามา6 ปีแล้ว ข้าคิดถึงหลานสาวที่น่ารักของเจ้าตลอดเวลา สุขภาพของเจ้าดีขึ้นไหม ด็อกเตอร์โมโมปฏิบัติต่อเจ้าดีหรือไม่ น้องโมโมเขาเป็นหมออัจฉริยะ เมื่อฟังคนรับใช้จากเหลียวเฉิง เจ้าเติบโตขึ้นเป็นผู้หญิงที่ไม่สูญเสียเงินใดๆ และเจ้าได้รับทักษะทางการแพทย์และรู้วิธีการควบคุมสัตว์ป่า กลับมาที่เมืองจักรพรรดิพร้อมกับนางสนมยู ตอนนี้หลุยฝูต้องการคนที่จริงใจและใช้งานได้จริงมากขึ้น หญิงชราบอกให้ฉันกลับไปที่เมืองจักรพรรดิอย่างนั้นเหรอ เสี่ยวเซิน โอกาสจากเหลียวเฉิงมาถึงแล้ว ไม่ ส่วน อย่ากลับไป